สวัสดีครับผมแมงครับภู ชาแนล นะฮะตอนนี้ก็เราก็จะมาเลือกซื้อนะครับเนาะพุทรานะครับเนาะ กระทันบ้านเราเนี่ยครับผมเนาะ มาถึง
ไปดูเนี่ย
ที่นี่ที่ไหนครับผม
ครับสวัสดีฮะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ
คำม่วง
อ๋อคำม่วงนะคะมาถึงคำม่วงแล้วนะคะก็จะแวะ
คำม่วงบ้านคำม่วงนะฮะอำเภอคำม่วงนะ
แอดออยลิงดีจ้าคุณละม่อมดอกใจสีชมพูแอดน้ำใส่สี
ซื้อพุทรานะคะ ไปไป
นี่นะฮะเนาะ
เลือก
ใส่สีแดงแอดน้ำใส่สีแดง
แล้วก็จะมาเดินดูนะครับผมพุทรานะครับ
ขอให้ขอให้แดงนะ สีแดง
ลูกเขียวมากลูกใหญ่มากนะฮะซีฮะ
โอ้ไซส์จัมโบ้ก็มีนะคะ
ใส่แต่ละเล็กแต่ละลูกนะฮะเรียงราย
นี่ฮะพุทรารู้จักไหมครับ
ไซส์ใหญ่ๆนี่ขายไงคะ
เนี่ยมาทัน
มาทันนะฮะ
ลูกใหญ่ๆนะไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ 400
ไซส์เล็กนะฮะ
ไซส์เล็กถุงละ300
ไซส์เล็กถุงละ300นะครับไซส์ใหญ่100นะครับเนาะ
เล็กๆตรงกลางนี่ใช่ไหม
ก็จะ
ไหนแบบไหน 300 400
300 แล้วอย่างนี้นะคะ
ฮะ
ลูกใหญ่400ลูกเล็ก300
ใหญ่
อ๋อ
แล้วอย่างนี้ล่ะคะ
300 ลูกเล็ก300ลูกใหญ่ 100
นี่ถุงละ100ก็มีนะ
นี่เหรอ
เรื่องฮะเนาะ
อ๋อนี่มันมาทันป่านี่
นี่ ก็มีเยอะแยะนะฮะเนาะ
แค่มาทานปลามาทานนี่แหละเขาปลูกนี่แหละ
เหรอ เหรอทำไมมันลูกมันน้อยอ๋อไอ้นี่ออกเปรี้ยวหน่อยไหม
นี่ก็ห้อยตุ้งเต้งอยู่
ก็มี3รสใช่ไหมคะ
นะฮะ
3 รสใช่
นี่นะสิ
โอเค FC อยากได้สักถุงไหม
ฮะเนาะก็จะมีอันนี้ถุงละ
โอ้คุณแต๋วดีครับพี่แดง สวัสดีครับ
100นะครับผมนี่ก็ถุงละ50
ถุงละ100
ถุงละ100เหมือนกันนะครับผมเนาะ
ถุงละ100 ก็ซื้อไปให้พ่อให้แม่สักถุงเลย
นะฮะเนาะ
ครูคุณแต๋วพุทราสดเหรอครับครับใช่ฮะ
พุทราสดค่ะแถวนี้เขาปลูกพุทรากันทั้งนั้นแหละ
นี่นะครับเราไปดูด้านนู้นดีกว่านะฮะเนาะพี่เจนด้านนี้ด้วย
ได้ไปดูทางโน้น
นะฮะ
เอาอยากได้ไงก็เอา
ตัวนั้นสีสวยจังเลยนะคะ
ก็มีหลากหลายนะครับแต่ว่าลูกเล็กนะครับพี่
สีสวยจังเลย
นะฮะนี่นะฮะ
นี่นะคะ น่ากินมากเลยนะคะ
น่ากินนะครับผมอันนี้ถุงละ300ใช่ไหม
300แต่อันนี้ 400
น่าจะถุง อันนี้ข้างบนนะ 400นะ
ข้างบน 400นะคะ
400หมดเลยเหรอ
ใช่ ไซส์อยู่นะคะ
โอ้โห
300กับ400 นะคะ
นี่ 300ก็400นะฮะสิ
นี่สี
ฮะ
สวยสีเหลืองๆอันนี้
นะครับผม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมซื้อสักถุง
อะไรนะ
รุ่นนี้นะคะรุ่นจัมโบ้เนี่ยนะคะ
เดี๋ยวซื้อไปฝากคนที่บ้านสักถุง
นะฮะผมก็จะซื้อเหมือนกันก็จะมี
ถุงละเท่าไหร่ถุงละ 400นะถุงใหญ่นะลูกใหญ่นะ
นะครับ นี่นะฮะนอกจากมีมาทันแล้วยังมีมันเผาอีกนะฮะ
อ๋อ
400นี่
มันแจวเขาเรียกว่าอะไรนะ
หลายโล
อันนี้เขาเรียกมันแก้วนะคะ
น่าจะเป็น10 โลอ่ะ
มันแจวนะฮะหัวมันนะ
ผมว่า
มันม่วงใช่ไหม
นี่นะ มันม่วงนะฮะ
มันสีม่วงใช่ไหมคะ
มันม่วงนะสีม่วงนะฮะเนาะ
ใช่ใช่สีม่วง
ใช่นะครับผมเนาะ
แก้วมันม่วง
นี่นะสี ก็มีเยอะเลยนะครับนี่หลายถุงเหมือนกันนะครับอันนี้ถุงละเท่าไหร่ รู้ไหม
มันถุงละเท่าไหร่คะแม่ค้า มันแก้วถุงเท่าไหร่
ถุงละเท่าไหร่
อ๋ออันนี้ไม่ขายนั่นเสียแล้ว
อ๋อมันเสียแล้วเขาไม่ขาย
อ๋อมันเสียหมดแล้วนะครับ อ๋อ
อืม
มันทันอย่างเดียวนะฮะอีกนานนะฮะเนาะ
อยู่นานแล้วนะคะอยู่นาน
150ถ้าเขาทิ้งก่อน ถ้าไม่เสียนะ
150นะ
อ๋ออันนี้เราไว้เคลมใช่ไหมคะ
นะฮะ
เขาเคลมได้นะคะ เคลมได้แต่ว่าเก็บไว้
โอเค นะ
เขาไม่ทิ้ง
อ่ะฮะ
เดี๋ยวแม่ค้ามา
สรุปเราก็จะเอา
เปลี่ยน
ถุงหนึ่งนะฮะ FC เนาะ
เอาถุงไหนเอาแบบไหน
เอาถุงละ100ดีกว่าเนาะ
เอาถุงละ100อ๋อนี่แหละ
นี่นะฮะมาเอาตรงนี้ ก็จะเอาถุงละ100นะพี่
นี่นะคะถุงละ100
เนี่ย
ซื้อทำไมถุงละ100
เอาถุงเท่าไหร่อะ
เอาลูกใหญ่ไปโลด
ลูกใหญ่ไปเลยเหรอ อย่างนั้นก็เอาถุงหนึ่งนะ
คุณพิสมัยอยู่สบายนะอยู่ขอบคุณมากนะครับ คุณพยามักโคล่า
ฮะ
เอาที่รุ่นที่มันกรอบนะคะ
ยามบ่ายแอดแดงแอดมันนัดวงใหญ่
อ่าฮะ นี่นะฮะ
สวัสดีครับ
ยัง
คุณพยามักโคล่าขอบคุณ
ฝาดอยู่
อ่าฮะ
นะแอดนัทนะคุณ
นู่นนะเอา สีออกใสๆ
เอาเลือกดีกว่าเราไปเลือกดีกว่านะฮะ FC ไม่ถุงไหน เอาที่มันกรอบๆนะฮะ
เออนี่ล่ะ
เลือกให้หน่อยค่ะที่มันกรอบๆหวานๆนะคะ
อันกรอบๆหวานๆนะฮะ
เอาลูกใหญ่อะ
ลูกใหญ่นะฮะ
เพราะว่าเอา
ยามก็กันนะ
ใหญ่มาก
FC นะ
นี่
พี่ชาลีตอรี่สวัสดีครับพี่
อันนี้เท่าไหร่นะ
เอาเปล่า
400
คุณนะ
400นะอันนี้ล่ะ
คุณพิสมัยคุณ
100
ของเราเอาไหม
สวัสดีครับ
ประมาณนี้แหละ
แล้วก็
ก็ได้แล้ว FC เนาะก็เป็นถุงละ400กับ500เอ้ย400 100นะครับเป็น500นะฮะเนาะ จุด ล้วงตังก่อนนะฮะ FC
ที่บ้านครับคุณนะ
นี่หนึ่ง
ครับ
อันนี้อร่อย
ครับผมไปเปรี้ยวนะเวลากินกับน้ำ
อันนี้มันเปรี้ยวเยอะอันนั้นอมเปรี้ยวอมหวาน
อ๋อก็จะไปกินกับน้ำพริก
จ้ะ
อันนั้นอร่อย
นะ
สีไม่สวยแต่ว่าอร่อย
นี่นะครับผมแล้วก็จะมี2อย่างนะ FC
เลือกให้หน่อยค่ะเอากรอบๆนะคะแม่ค้า
สดแล้วก็เนี่ยนะ
ไม่
เอากรอบๆนะลูกใหญ่เพราะ
นะฮะ
เอาฝาดไม่เอาขม
ว่าจะเอาไปฝากเขาสักหน่อยนะก็เอาลูกน้อยๆไปก็อาย
ค่ะไม่ฝาดอร่อย
มันฝาดอร่อยนะฮะเนาะ
อายแล้วนะครับมา
นี่นะครับ
ซื้อน้อยๆไปฝากเขา
จำนวน 500 บาทนะครับทั้งหมดนะฮะ
ก็
FC เนาะ
ซื้อตั๋วขากลับมาเดินทางต่อเมืองดีกว่านะซักตั๋วกลับบ้านเลย
ก็จะไปฝากทางบ้านนะครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
เอาอะไรให้แม่ค้าเลือกให้
นี่นะครับร้านอยู่ตรงบ้านคำม่วงนะ
พิสมัยคุณจะ
เอาอีกถุง
อำเภอคำม่วงนะฮะเนาะ
ส่งแม่ครับใช่นะขอบคุณมากนะครับคุณพิสมัยนะ
เอาอีกถุงหนึ่ง
เราก็จะเอาไปขึ้นรถเลยนะครับผมเนาะ
ไม่ค่อยได้พูดคุยเท่าไหร่
พี่เจนก็เอาถุงหนึ่งนะฮะเนาะ
เอาแบบเต่งๆที่สุดนะคะ
ผมชอบโคเปอร์
ไม่เอาแบบฝาดๆนะคะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับ FC ทุกท่าน
เอาแบบกรอบๆหวานๆ
นี่ได้แล้วนะครับผมของพี่เจนก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะ
จะได้ไม่ต้องจอดอีกไง
ใช่
รถกลับ
นะฮะ
ตีรถกลับด่วนเลย
นะครับ
ให้ไปแดงไปเอาตังค์อยู่นะคะ
นี่นะครับผมเนาะพี่แดงก็เอาตังค์ครับเอาตังค์ตังตังนะฮะตังตังนะฮะเนาะ รวมทั้งหมดเป็น
อันไหนกรอบสุดคะตรงนี้ใช่ไหม เอออันนี้แหละเอาเจนเอากรอบที่สุด เพราะว่าไม่ชอบไอ้ที่ว่าแบบมันฝาดฝาด เอออยู่กับแซ่บอยู่
นะฮะเนาะ นี่ครับผม กลับบ้านก็ต้องมีของฝากนะ FC
ต้องอย่าหันมาทางผม
นะฮะ
สวัสดีครับตั้งติดนะฮะ
ได้แล้วนะฮะพี่เจนถุงนั้นแล้วของผม
ของสีเหลืองแล้วนะคะ
คุณยามัจจุราชนะสวัสดี
ถุงนี้แล้วก็นี่นะฮะ รวมทั้งหมดเป็น
ครับขอบคุณมากนะครับคุณพิยามัจจุราชนะอยู่ที่ไหน
2 ถุงนะ 4 ถุง3 ถุงนะฮะ
เปลี่ยนได้นะคะ ถ้าจะเข้าไปตอบว่า
มาทันนะ
นะครับสนใจนะครับ FC นะครับเดิน
นี่นะลูกใหญ่ดูมี
ขี่รถผ่านไปผ่านมาก็แวะจอดซื้อได้นะฮะเนาะที่ร้าน
ลูกพอสมควรนะเตงเอายัง
ชื่อร้านอะไรนะครับ
ได้ถุงนึงยัง
ได้ถุงหนึ่งของเราแหละ
นี่นะฮะ
แล้วพ่อครัว
แต่อยากจะให้แม่ค้า
ผมได้แล้ว2 ถุง
กรอบมากๆ
เอาที่มันกรอบๆนะ
นะฮะเนาะ
มีไงมีชื่ออยู่
มีห้องน้ำไหมครับเนี่ย
มีค่ะนี่เลยมีป้ายให้อ่านอยู่
นี่นะครับผมนี่นะฮะแม่ฝ้ายพุทธา นมสดนะครับผมเนาะขายปลีกและส่งนะครับห้องน้ำนะครับผมเนาะ เอาโน้นต้องไปเกี่ยวนะฮะ นะครับราคาไม่แพงนะครับสมราคาจริงๆนะฮะเนาะ ถุงใหญ่ก็400กรอบรับรองกรอบหวานนะครับเนาะแล้วก็เปรี้ยวอมน้ำตาลนะเปรี้ยวหวานนะครับเปรี้ยวหวานนะว่าพอดีพอเหมาะกันนะฮะ FC เนาะ วันนี้เราก็ได้นะครับแวะซื้อนะครับพุทธาหรือว่า มากระทันนะฮะบ้านเราเรียกว่ามากระทันนะครับผมนะ ที่ร้าน เอาใหม่นะฮะเบอร์โทรไม่มีแล้วครับ แม่ฝ้ายพุทธานมสดขายปลีกส่งนะฮะเนาะ แม่ฝ้ายพุทธานมสดนะครับย้ำอีกทีนะฮะร้านนี้เลยนะครับผมเนาะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับแม่งทับผู ชาแนลนะครับผม